สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง halouishome นะฮะวันนี้เราจะมารีวิว One Piece Card Game ในชุดของ T Brother นะครับผมหรือ 3 พี่น้องนั่นเองนะครับตอนแรกมัน spoil มาว่า 3 พี่น้องมีคนบอกว่าอาคาอินุ <laughs> คุซัน สามพี่น้องนี่เดถูกต้องไหม Ultimate Deck อีกแล้วนะครับผมเมื่อก่อนมีมากล่องนึงแล้วก็เป็น 3 กับตันนะ เหมือนกันเลย ST10 อันนี้ ST13 มาดูใกล้ๆครับ เราจะแกะให้ดูกันนะครับว่า 1 กล่องมีอะไรบ้างนะฮะ ว่าแล้วตัดเลยนะฮะชึบ ถ้าสเปคแบบนี้ราคาอย่างนี้ผมว่าต้องเป็นฟอยล์ทุกใบครับผม อะไรอ่ะ เฮ้ย มีซองสุ่ม หมดแล้วนะในกล่องหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ ว้า นี่ครับ playmat เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็วิธีสอนเล่นด้านหลังนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เล่นเป็นและเล่นไม่เป็นก็ไปดูคลิปhalouishomeสอนเล่นได้นะครับตึงถูกต้อง นะฮะ เก็บเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะว่าตอนแกะรีบเกินโอเคซองสุ่มหลังสุดเนาะ เรามาดูนี่ก่อน กล่องใส่การ์ดใส่การ์ดให้เต็มกล่องนะฮะ เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ ก็สามคนนะ ตีนตุ๊กแก นะฮะมีขั้นไว้ขั้นด้งอะไรอย่างเงี้ยครับกล่องแข็งแรง นะฟังเสียง โอเคมาเรามาดูนี่กันครับ โอ้โห บอกเลยว่าเหนียวแน่นหนึบนะฮะจะใช้ตัดก็โอ้โห เกรงใจเกรงใจ โอเคได้แล้ว ด้งฟอยเนี่ยควรมีให้10ใบ1 2 3 4 5โหติดเลยอ่ะ6 7 8 9 10เฮ้ย leader มา ใบแรกเป็นซาโบ นะฮะก็คือแดงเหลืองนะฮะ ธีมจะเป็นเหลืองหมดเลยนะว่าอยู่ที่เหลืองคู่กับอะไรนะครับผม นะฮะอ้าวนี่ครับผม S นะฮะ แล้วตามด้วยลูฟี่นะครับการ์ดมันติดกันนะฮะ โดยที่ S เนี่ยจะเป็นเหลืองฟ้าลูฟี่จะเป็น เหลืองดำนะฮะข้างในมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ เฮ้ยมันติดกันแบบ นะ เป็นฟอยล์หมดนะฮะผมใบนี้2ใบแล้วนะเดี๋ยว4ใบผมไว้ฝั่งนี้2ใบผมไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม4ครับ เฮ้ยติดอีกแล้วอ่ะ4นะครับ อันนี้2นะ น้องแชงน้องแชง ติดติดติด ติดอันนี้ต้อง2ใบอยู่แล้วล่ะถ้าเป็น SR นะครับใช่ไหมมองกลับด้านน่าจะ SR นะครับ ตัวนี้การ์ด 2,000 เนี่ย เฮ้ยแต่การ์ดฟอยล์แบบนี้ผมว่าสวยนะ เห็นไหมในกล้องเห็นวิ้งวิ้งไหม เห็นความวิ้งไหมครับสวยนะเนี่ย SR เขาก็เหมือน PA ของ OP เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะ มี texture นะครับผม ก็คือ สวยสวย โอ้การ์ดติดยับเลย นี่ครับ ใกล้ๆครับ นะฮะ ได้อยู่นะครับสวยอยู่นะ ยาโมโตะนะครับผม เริ่มเป็นเวทแล้วนะฮะเวทวันนี้มี2ใบแฮะ อ้าว นี่ต้องเปิด2กล่องแล้วครับยังไงเปิด2กล่องก็คุ้มแน่นอนครับครบแน่นอนนะฮะทีนี้ เราจะมาดูเจ้านี่กันครับของใหม่มาแรงเขาบอกว่าในนี้มันมี17แบบ ตัว PA จากซองสุ่มเนี่ยครับ จะออกสุ่ม แบบใบหนึ่ง เรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้อะไรนะฮะ โอ้โห ฟึบ ได้เป็น กราฟปะนี่ปะครับ นี่ครับเป๊ะเลยนะครับผม แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้อะไรนะฮะผมนะ เธอถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว แปลว่ามีขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้วนะครับผม ต้องรีบเป็นเจ้าของแล้วครับเหมือน ST10 มารอบเดียวไปเลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยผมมีเกรดการ์ดไปดูได้นะครับผมเอา leader พวกนี้เกรดสวยมากนะเพราะมันเป็นฟอยล์ทั้งหมดเลย แล้วการ์ดมันทำดี นะฮะ สวยน่าสะสมด้วยครับผมของมันต้องมีโอเค ฝากติดตามช่อง HalouisHome ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ